สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องเฮาเข้ามาเว้าถึงเรื่องนะครับ การปลูกมันนะครับ ปลูกมันอยู่พื้นที่ร่มนะครับ พื้นที่ร่มที่แดดบ่สามารถเข้าถึงได้นะครับ เพราะว่ามีต้นไม้นะครับ ปกคลุมนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมนะครับ บัดนี้ให้เกิดเป็นร่มนะครับ อยู่นี่เป็นฮ่ม แดดเข้าบ่ถึง ช่วงผมปลูกใหม่ๆ อยู่นี่ ผมไถลงมาตั้งเทิงครับ <coughs> พี่น้อง ผมไถลงมา บัดทีนี้อยู่นี่มันเป็นพื้นที่ฮ่มครับ คนเพิ่นมาเอาฟืนอยู่ทางข้างนี่ เห็นผมปลูก ผมขวานมาปลูกอยู่นี่ เพิ่นว่า บ่ต้องปลูก บ่ต้องปลูกพะนะ สิไปปลูกอิหยังอยู่นี่มันฮ่ม เพิ่นว่า ปลูกไปก็บ่ได้หัว บ่ต้องไปปลูก บ่ต้องไปเฮ็ดหม่องฮ่ม เพิ่นว่า ผมก็อยากถามอยู่ว่า หม่องนี่ เดิ่นเวิ้งน้อยๆ นี่ ผมปลูกนี่ อยู่ฮ่มนี่ มันเป็นฮ่มมันไม้ไผ่ไม้นี่ แดดมันบังมายามมื้อเช้า อาทิตย์ขึ้นฝั่งพุ้นนี่ แดดมันส่องมาบ่ถึงอยู่แล้ว มันเป็นฮ่ม เพิ่นว่าบ่ต้องปลูก มันฮ่ม มันบ่ได้ดอก อย่ามาหาเฮ็ด เพิ่นว่า ผมถามพี่น้องคืนดูว่า คันผมบ่ปลูกนี่ เวิ้งนี่ เวิ้งน้อยๆ นี่ 30-40 ต้นนี่ อยู่นี่ หม่องฮ่มนี่ ผมถามพี่น้องดูว่า คันผมบ่ปลูกนี่ ผมสิปล่อยไว้เฮ็ดอิหยัง ระยะเวลาการเก็บกู้เกือบปีหนึ่ง เวิ้งนี่ คันผมบ่ปลูกนี่ ฮอดระยะเวลาการเก็บเกี่ยว ผมโง่ขึ้นมาเบิ่งนี่ เวิ้งนี่ มันจะกลายเป็นเวิ้งหญ้าเบิดเลยเด้พี่น้อง นี่ครับ มันสิกลายเป็นหญ้าเบิดเลยนี่ คันผมบ่ปลูกหม่องฮ่มนี่ พี่น้องฮู้บ่ว่าความคิดแต่ละคนมันบ่คือกันนี่ครับ เพิ่นบอกผมว่าอย่าปลูก มันบ่พอสิได้ อยู่นี่ 30-40 ต้นนี่ผมปลูก อย่างน้อยผมต้องได้ละ 20 โลขึ้น 20 โลนี่ อย่างน้อยมันก็ต้องเป็นเงิน 40-50 บาทอยู่แล้ว ดีกว่าปล่อยให้หญ้ารก หญ้ารกผมได้อิหยัง ผมก็บ่ได้ ผมแทบบ่ได้อิหยังเลย คันเวิ้งนี่เป็นหญ้านี่ แล้วมาบอกผมว่าบ่ต้องปลูก บ่ต้องเฮ็ด มันฮ่ม นี่พี่น้องเห็นบ่ ความคิดคนเฮามันบ่คือกัน ผมปลูกอย่างน้อยนี่ ผมต้องได้ละนี่ เงินนี่ บ่ 40 บาทก็ 50 บาท เวิ้งน้อยๆ นี่ มันก็เป็นเงินคือกัน แต่ความคิดเพิ่นว่า มันเป็นฮ่ม มันบ่ได้หัว การให้หัวมันนี่ มันได้อยู่แล้วพี่น้อง มันสำปะหลังอยู่ฮ่ม แค่ว่าต้นที่มันให้หัวน่ะ ข้อตามันจะห่างพี่น้อง ผมพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกอยู่ฮ่ม เป็นหยังเขาเจ้าคือบอกว่าบ่ต้องปลูก มันสิบ่ได้หัว พี่น้องเบิ่งครับ นี่ ข้อตามันจะห่าง พอเวลาข้อตามันห่างแล้ว มันให้หัวเฮาบ่ใหญ่ มันให้หัวบ่ใหญ่ คนบ้านผมเขาเจ้าเลยบ่นิยมอยากให้ปลูกฮ่ม เพราะว่าข้อตามันห่าง เพราะว่ามันเฮ็ดท่อนพันธุ์บ่ได้ แต่ว่าถามว่าหัวมันได้บ่ มันได้อยู่แล้วพี่น้อง ตีจั่งใดมันก็ได้อยู่แล้วครับ ข้อตาห่างจั่งใดมันก็ให้หัวเฮาอยู่แล้ว แค่ว่าหัวมันน้อย ถามว่าน้อย มันเฮาขวบปีไปขายเขาเอาบ่ เขาก็เอาคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง มันก็เป็นหัวคือเก่าครับ เฮาไปขายเขาก็เอา ดีกว่าเฮาปล่อยให้มันรกร้างไว้ นั่น เห็นพี่น้องเห็นบ่ คือยังอยู่คูน่ะ มันเหี่ยน่ะ มันฟันลำแล้วบ่เอาไปถิ่มไว้ ขวบปีพี่น้องไปขุดเบิ่ง ได้หัวคือเก่าครับ ความคิดแต่ละคนแตกต่างกัน บ่คือกัน เบิ่งพี่น้อง สองร่องนี่ผมปลูกไว้นี่ ฮ่มเหยียบเบิดมื้อบ่ได้ถืกแสงแดดเลยเนี่ย แต่ว่าเพิ่นก็ให้ต้นที่ดี ต้นเขาก็สมบูรณ์ดี แค่ว่าตาเขาห่าง แค่ว่าเขาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์บ่ได้ เพิ่นเลยบ่นิยม ถามว่าตาห่างจั่งซี้ เฮ็ดท่อนพันธุ์ได้บ่ ก็ได้ ได้คือกันครับ เฮาไปปลูก เฮามาปลูกอยู่ฮ่ม เฮาตัดท่อนพันธุ์ไปปลูกหม่องแดด หม่องเพิ่นเกิดขึ้นมาอาจเพิ่นสิตาถี่ก็ได้ เพราะว่าเฮาไปเสียบ เฮาไปเสียบ เฮาตัดนี่ไปเสียบ เพราะว่าจั่งใดต้นเพิ่นก็บ่ได้มานำนี่อยู่แล้วพี่น้อง จั่งใดเพิ่นก็แตกตาออกมาอยู่แล้ว เวลาเฮาไปปลูก เวลาเฮาไปปลูกท่อนพันธุ์เฮาเสียบลง บ่แม่นว่ามันสิกิเลขึ้นมาตามท่อน มันก็แตกตาขึ้นมาอยู่แล้ว เฮาก็บ่รู้ได้ว่ามันสิถี่ห่าง นี่พี่น้อง ผมปลูกไว้ ผมก็ปลูกคือเก่า ดีกว่าบ่ได้ ได้ 5 ได้ 10 ดีกว่าบ่ได้พี่น้อง นี่ครับผม พาพี่น้องเขามาเว้าเรื่องนี้ล่ะ เรื่องปลูกมันอยู่ฮ่ม ฮ่มเหยียบ แทบบ่ถืกแดด เห็นบ่พี่น้องนี่ ผมปลูกไว้นี่ ซุมนี้ก็บ่ถืกนี่ น้อยๆ ขิงๆ นี่ ก็กำลังแตกขึ้น ถามว่ามีหัวบ่ ก็มีคือเก่า ความคิดแต่ละคนบ่คือกันพี่น้อง ทุกคนย่อมแตกต่างคือกันเสมอไปบ่ได้ ความคิดไผความคิดมันพี่น้อง เขาเจ้าอาจสิบ่อยากได้เงิน 5 เงิน 10 ก็บ่เป็นหยัง ผมก็ถือว่าผมอยากได้ในตรงนี้ เป็นฮ่ม แต่ว่าผมก็อยากได้แค่ 5 บาท 10 บาท ผมก็เอา ดีกว่าผมปล่อยละเลยให้หญ้าขึ้น ในเมื่อหญ้าขึ้นแล้ว เอายากบัดนี้ มาไถในหญ้าแตกใส่แฮ่งสิหลาย ปีหน้าแฮ่งสิหลายไปเรื่อย นะ จั่งซั้นแหล้ว เอ้า ท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้แหละครับ ปลูกมันอยู่ในฮ่ม ก็พี่น้องก็พิจารณาเอาเท่านั้นนะครับ คันพี่น้องอยากปล่อยให้หญ้ารกในแปลง พี่น้องบ่อยากปลูกใส่ก็บ่ได้ว่ากันนะครับ แต่สำหรับผมบ่อยากให้หญ้ารก ในเมื่อปีหนึ่งนี่ คันเฮาบ่ปลูกนี่ หญ้าเกิดนี่ปีหนึ่งนี่ ในหญ้าแตกพี่น้อง แตกออกมาแล้วไปเรื่อยพี่น้อง ลมพัดปลิวไปเกิดไปเรื่อยนี่ คืออย่างผมปลูกใส่จั่งซี้ ผมก็ยังคุมหญ้าได้ระดับหนึ่งเอา บ่ให้หญ้าใหญ่ และบ่ให้หญ้าแตก เม็ดแตกลงนี่ในระดับหนึ่งละ เอา พี่น้อง ท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับ กะพาพี่น้องเขาเว้าถึงเรื่องนี้แหละครับ ปลูกมันในฮ่ม ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรเฮาก็พิจารณาเอาครับ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ได้ 5 ได้ 10 ดีกว่าบ่ได้พี่น้อง ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ